อืมผมติดตามเพจใน Facebook ประมาณ2 ปีที่แล้ว ครับผม แล้วก็ไปดูพี่พล ทำ EMA เส้น821นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ เส้น821แล้วผมก็มาลองทำ backtest โดยการใช้จดกระดาษ แต่ยังไม่รู้จุดเข้าก็คือลองทำดูเฉยๆนะครับ ก็คือรู้จักตั้งแต่2 ปีประมาณปีกว่านะครับ ปีกว่า2 ปี ก็ แล้วพี่ก็มาให้ความรู้เรื่อยๆ ผมก็ติดตามมาดูเรื่อยๆ ก็เลยชอบครับ แอบแกครับแอบแกหน้าเทรดนิดนิดหน่อยหน่อยครับดูใน Facebook อะพี่อย่ามาลงให้ดูบ่อยๆครับครับผม ใน YouTube ผมก็ดูครับ ดูหลายๆตอน อืม ผม ดูจากผลงานนะผลงานที่ว่าจากน้องๆของพี่พลลูกศิษย์พี่พลอย่างเงี้ยครับ เขาก็ มา ส่ง ข้อมูลมาให้พี่พลแล้วพี่พลก็มาเปิดให้ดู แล้วก็มันหลาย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 ครั้ง แล้วก็สิ่งที่พี่พลนำมาสอนก่อนหน้านั้น ผมก็ลองไปทำดู แต่ยังไม่มีจุดเข้าจุดอะไรที่แม่นยำก็เลยยังไม่สุด <laughs> ก็เลยก็เลยอยากรู้ว่าเข้าจริงๆมันเข้ายังไงจุดคมจุดอะไรมันอยู่ยังไง นะครับ ประมาณเนี้ย ผมก็เลย พอดีว่างๆจากงานงานน้อยก็เลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละจะมาจุดนี้ขอเรียนก็เลือกพี่พล ครับผม มันเทรดไปหลายๆอย่างครับพี่ อ่า มันพายเรือในอ่าง มันเทรดนู้นทีนี้ที อินดี้นี่หามาเยอะแยะมากมายครับ แล้วก็มันเทรดแต่มันวนไปวนมาครับมันไม่จับจุดไม่ได้ครับก็เลย มาลองเรียนเต็มเต็มที่ไปเลยครับผม อ่าวิเลจตั้งแต่รู้จุดเข้าจุดออกอะไรอะไรมาเพิ่มขึ้นก็ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นมาก แต่ว่า มันเรื่องจิตใจในการควบคุมอารมณ์ ในการรอการอะไรพวกเนี้ยแต่ถามว่าการเข้ากันที่พี่พลแนะนำอะไรเงี้ย ดีครับดีมากครับผมจะนำไปใช้ครับผม แต่ต้องฝึกเรื่องจิตใจในการรอ <laughs> ครับผม ช่วยได้มากครับก็คือที่พลจะให้ทำ backtest ประมาณ20อย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังทำไม่ถึง แล้วก็ forward test เรื่อยๆ ซ้ำๆจากที่ทำ time frame 15 1ชั่วโมงกับ15แล้วก็มาทำ3 time frame 3 time frame แล้วก็ หาจุดเข้า แล้วก็เรื่อง price action อะไรพวกนี้ ก็ดีขึ้นครับผม ดีขึ้น คือรอไม่เป็นแต่มาทำ backtest แล้ว <laughs> รู้สึกว่าต้องรอครับ ที่พี่บอกว่า 90% ของการเทรดคือการรอ ครับผมอันนี้คือผมเอามาจำฝังใจเลย จนแม่นเลยครับ อันนี้เนื้อเอาอย่างแรกคือเนื้อหาใช่ไหมครับเนื้อหาก็ ลำดับขั้นตอนก็คือโอเคครับก็คือ เริ่มตั้งแต่ศูนย์เอาเริ่มตั้งแต่คนไม่มีพื้นฐานนะครับว่า forex คืออะไร ตลาด forex คืออะไรการซื้อขายเป็นมายังไง ก็เรื่อง เนื้อหาต่างๆพวก price action อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ demand supply มีหมดแล้วก็ไล่มาจนถึง พวก pin bar อะไรพวกเนี้ยครับก็ ที่พลเรียบเรียงมาดีครับ อันนี้แต่ผมก็ยัง ไม่ได้จดสรุปเลย <laughs> ผมติดงานแต่ว่าดีครับผมก็จะทำย้อนหลังหมดเลยครับ ก็ปีนี้ทั้งปีครับคิดว่า ปีนี้ต้องทบทวนให้หมดแล้วก็ปีหน้าเต็มที่ครับค่อยๆเทรดไปเรื่อยๆครับ อืม อันนี้ผมคิดว่า ถ้าเอาตัวรอดในตลาดนี้ คิดว่าอยู่ได้แน่นอน ถ้ามีการ ทำตามที่เราทำเหมือนที่เรา backtest forward test ถ้าเราปฏิบัติตามที่พี่พลบอก ผมคิดว่าอยู่ได้สอบกองทุนผมแอบไปสอบแล้วครับ3 วันผมผ่านแล้วครับ เฟสแรกครับแต่ว่า demo นะครับแต่ว่าผม มัน demo เนาะก็เลยไม่อยากจะไปบอกใคร ว่าแต่ว่าใช้หน้าเทรดของพี่พล3 วันผมผ่านเลยครับ3 วันวันที่สี่ครับเขาให้3 วันขั้น อะไรเนอะอย่างน้อย ก็คือถ้าใช้หน้าเทรดแล้วเราปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ ผมคิดว่าไปได้ ต้องปฏิบัติตามที่พี่พลบอกอย่างจริงจัง คือเราจะใช้ price action ตัวไหน ใช้ Indie TDI อะไรให้มันที่กำกับเราอยู่ที่เราเชื่อมั่น ตรงนั้นนะผมคิดว่าอยู่ได้ครับผม นอกจากเราไม่ฟังอาจารย์ <laughs> เราจะแหกครับ ครับผมประมาณนี้ครับ วิดีโออย่างเดียว ต้องฝึกให้เยอะเยอะหน่อยครับเพราะว่าจุดคมจุดอะไรมันยังน่าจะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า คนที่ถ้าวิดีโออย่างเดียว มันต้องฝึกเยอะๆครับพี่ผมต้องหัดสังเกต ไม่ว่าจะเป็น Price Action Indie PDI Sto ไอเนี้ยครับ RSI ก็คือเขาต้องแม่นตรงนั้นนะครับเขาต้องสังเกตเยอะมาก เขาต้องสังเกต แล้วเขาต้องทำ backtest เยอะพอสมควรนะครับ ถึงจะเข้าคม แต่ถ้าพี่ที่พี่มาสอนแล้วก็ตรวจการบ้าน ก็ใครผู้พักรักจำได้เยอะก็จดเยอะก็จะเข้าได้คมเหมือนไม้เหมือนเอ็มเหมือนป๋องนี้ผมก็ดูแล้ว เขาก็เข้าคมมากเลยครับ การเข้าครับ ก็ เข้าคลาสเลย <laughs> ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ ไม่รู้ว่า พี่พล จะสอนยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รอแล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็ทำการบ้านเยอะพอดีผมทำน้อยไปนิดนึง <laughs> ก็มีโดนแซวไปบ่อยๆ <laughs> แต่ก็ อบอุ่นดีครับก็คือบางคนที่พลดุก็ดุไปเลยผม ก็มีบ้างอะไรเงี้ยการบ้านน้อยครับผม บางทีเข้าลอยอะไรเงี้ยเข้าผิดจังหวะ ก็โดนไม้เดียวไปตามระบบ <laughs> ครับผม ตรงนี้ทำได้จริงครับก็คือ สิ่งที่พี่พลสอนอ่ะมัน cover อยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าคนที่เขาทำ backtest เหมือนลูกศิษย์พี่พลหลายๆคนคนที่เขาขยัน เขาก็ต้อง ผมอ่ะเชื่อโดยสนิทใจว่าทำได้จริง แต่คือเราต้องรอให้ได้แต่ถ้าคนอื่นเขาไม่เข้าใจแสดงว่าเขาไม่ backtest เขาไม่ได้ทำ เขาก็ยังไม่เข้าใจ มัน จังหวะการเข้าเทรดคือ เมื่อก่อนผมจะเทรดออก จังหวะสองประมาณนี้ครับก็คือว่าเรียน SMC มามั่งอะไรประมาณนี้ครับเรียนใน YouTube นะครับเรียนเอง แล้วก็จะเทรดจังหวะสองจะจังหวะรอแต่ถ้า มาเทรดกับพี่พลคือต้องจังหวะแรกแล้วไปนอนดีกว่า <laughs> เก็บสั้นเก็บสั้นแล้วก็ไปนอนดีกว่าไม่รอแล้วก็คือ คือเข้าจังหวะแรกเข้าจังหวะคมๆเลยคือทุกอย่างพร้อมอินดี้พร้อม แล้วก็ price action พร้อม หน้าเทรด 80-90% ก็คือจัดเลยครับไม่รอแล้วครับก็ แล้วก็ SL สั้นๆ TP 1.5 พอ อยู่ได้ครับผมประมาณ ครับผม คมขึ้นเยอะครับ เท่าที่ผมติดตามเพจมาคือพี่พลจะชอบ ก็คือชอบสอนมีความรู้ก็แบ่งปันให้ในเพจนะครับใน YouTube ผมก็ติดตาม แล้วก็ สายก็สอนไหว้พระไหว้เจ้า <laughs> ขนาดตอนวันจบก็ยังมี ชินบัญชร มาให้สวดก่อนเทศอะไรอย่างนี้ก็คือผมก็ประมาณสายนั้นนะครับแต่ว่า ผมดูพี่แล้วพี่เป็นคนแบ่งปันครับครับผม แบ่งปันขนาด ไอ้เส้น8ที่เบสที่ผมเคย backtest อะที่พี่สอนอะผมก็ว่าถ้าเป็นคนอื่นเขาก็ไม่บอก แต่ว่าพี่ก็ยังมาสอนในเพจตอนนั้น ผมว่าติดตามมันตั้งแต่นู่น แล้วก็มีหลายๆอันที่ช่วงหลังพี่เอาอินดี้มาสอนประมาณ 2-3 อย่าง ประมาณนั้นนะผม ก็เป็นผู้ให้ผมก็เลยติดตามมาตลอดครับผม ประเด็นแรกคือผมว่าคนที่จะเทรดอยู่ในตลาดนี้นะครับ หนึ่งคือต้องหาอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ที่เราจะหา ต้องมีคน ที่เราเชื่อใจมั่นใจ แต่โดยจาก ประสบการณ์ ที่ผมดูใน ตลาด Forex ใน YouTube ใน เพจ Facebook อะไรพวกนี้นะ ผมดูมาแล้วครับ ไม่ต้องการกอง ผมยกให้อาจารย์คุณ ผมก็เลยมาเรียนที่นี่แต่คนอื่น ที่ว่าไปเรียนที่อื่นมาแล้วไม่ประสบความสำเร็จ เอาตังค์ไปที่อื่น10ที่20ที่มาที่นี่ผมว่า น่าจะจบถ้าคุณทำตามที่อาจารย์เขาบอกประมาณนี้ ผมว่าไหนไหนไหนๆจะเรียนแล้ว ก็เรียนกับอาจารย์ตัวจริงดีกว่า <laughs> ไม่ ไหนๆคุณจะเรียนแล้วคุณจะไปซื้อเหมือนซื้อของนะครับ เราพอมีทุนทรัพย์หน่อยเราตั้งใจจะเรียนแล้วเราจะอยู่ในตลาดนี้ เราไม่ซื้อของที่มันเป็นของแท้ไปเลย ก็คือเรียนกับอาจารย์เรียนกับพี่พลโดยตรงไปเลย แล้วทำไมเราต้องไปเสีย กับอันนั้นก็ไม่รู้ของแท้ของแท้ทองปลอมอะไรเงี้ยครับ <laughs> เรา ก็ยิงตรงมากับ มหาพี่พลดีกว่าถ้าไปนู้นไปโน่นไม่จบ ก็ต้องหาอาจารย์ใหม่ ก็มาจบกับพี่พลอยู่ดีเหมือนเดิมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับ แนะนำว่ามาหาตัวจริงดีกว่าครับผม ถ้าผมแนะนำก็ก่อนไปเรียนก็ทำ backtest แล้วก็เรียนโจทย์สรุปประมาณ2-3รอบ แล้วก็ เวลาเข้าไปตรวจการบ้านเวลา พี่พลชี้แนะอะไรจะได้เข้าใจง่ายๆครับผม เวลาพี่พลชี้หน้าเทรด ของเพื่อนในห้อง เราก็จะได้เข้าใจว่าคนนี้เข้าช้าไป คนนี้เข้าเร็วไป เราเข้าช้าไปเราเข้าเร็วไปอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่จดสรุปหรือว่าเราไม่ทำ backtest เลย มันจะเป็นการช้าไปนิดนึงครับก็คืออยากแนะนำให้ จดสรุปก่อนแล้วก็ทำ backtest เยอะๆจะดีมากครับผม ส่วนคนที่ไม่ได้ทำ backtest เยอะๆ ก็ต้องได้กลับมาทำทีหลังไล่ตามอยู่ดีครับผม